ทักทายสบายดีเพื่อนช่างทุกคนจ้า วันนี้ผมจะมารีวิว พัดลมนะครับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ผมก็อ่านไม่ออกอ่านเอาเองครับ ลูกค้าแจ้งว่า ไฟไม่เข้า เดี๋ยวเอามิเตอร์วัดดูนะดูเข็มมิเตอร์นะครับ ตั้งไปคูณ1ก็ได้คูณ10ก็ได้แต่นี่ผมตั้งคูณ10จะได้เห็นชัดๆเราก็วัดปลายนี่เลยนะครับ set zero ก่อนเห็นมิเตอร์ขึ้นนะ set zero แล้วก็ เกียร์1ไม่ขึ้นเกียร์2ก็ไม่ขึ้นเกียร์3ก็ไม่ขึ้นก็แสดงว่ามอเตอร์ไหม้นะครับ มอเตอร์ไหม้เป็นสาเหตุเพราะอะไรเพราะว่า ฟิวของมันขาดหรือว่า ขดลวดไหม้เราก็จะมารื้อดูกัน ไม่อยู่ คอมันแข็งครับ โอ้หลายใบพัดนะครับ1 2 3 4 5 6 6 ใบเลย ดูนะครับพวกนี้มันของจีนนะครับ ของจีน ขดลวดก็จะเป็นขดลวดไอ้นั่นไอ้ปีเนียม ทองแดงผสมปีเนียม ทองแดง 60% ปีเนียม 40% ลวดไอ้พวกนี้ ดูที่มันจะเยียวยาได้หรือเปล่า จะแก้ไขได้หรือไม่ ไปรื้อดูกันนะครับ นี่ครับสภาพของมันเป็นแบบนี้ สภาพของมันเป็นแบบนี้ ลวดอยู่ด้านในนี่นะครับแต่มันเป็นลวดปีเนียมหรือลวดทองแดงยังไม่รู้ เดี๋ยวเราก็รื้อดูกัน ถอดตัวทรายออกก่อนนะครับ มองคอมันแข็งครับ แล้วนี่ว่า แล้วก็ ถอดสลักตัวนี้ออกสลักตัวนี้ ถอดสลักออกแล้วนะครับ สลัก ออกแล้วเราก็เอา ผ้าขี้ริ้วนี่ขี้ริ้วจริงๆนะครับ เช็ดๆหน่อย เราจะได้ถอดง่ายๆ ขี้ริ้วจริงๆนะครับแล้วก็ใช้กระดาษทราย ขัดแกนมันเนี่ยครับ เมื่อเราขัดแกนมันเสร็จแล้วก็เราก็จะถอดน็อตนี่นะครับ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว หรือดูข้างในมัน ว่า ขดลวดขาดหรือเปล่าถอดซีตัวนี้ออกก่อนนะซีตัวนี้ คาปาสเตอร์ ถอดนี่นะครับถอดน็อต น็อตจะมีอยู่4มุมนะ ของจีน ใช้ได้หรือเปล่า ตัวผู้ตัวเมีย แน่นเอียดเลย โรงงานทำมา นะครับ มันจะมีฟิวอยู่นะครับข้างในนี้มีฟิว นะครับ ขดลวดของมันก็ติดเดียว ถอดระวังหน่อยนะครับ ลวดจะขาดนี่ฟิวอยู่ข้างในนี้นะ แต่ไม่รู้อยู่จุดไหน เอาแกนออก ฟิวอยู่ข้างในนี่แหละ นี่ครับนี่เห็นแล้วฟิวนี่ตัวขาวเนี่ย ตัวขาวฟิว ผมก็จะใช้ คีมตัดออกนะครับ คีมตัดเส้นลวดตัดเชือกตัวนี้ คีมตัดไม่ได้แล้วก็ ใช้ ใบมีดโกนหนวดของผมนี่แหละครับ ที่ว่าผม ใช้แล้วนะครับ ปาดเลย ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัดอีกเส้นนี้ด้วย เวลาเรานั่นเราก็ใช้ สายรัดเอานะครับ จะงัดฟิวออกมา โอ้อยู่ลึกแท้ฟิว อยู่ลึกแท้ ตัดอีกซี่นึง ฟิวมันอยู่ลึก ฟิวอยู่ข้างในเลย เอาให้หมดเลยไป ไหนๆก็จะตัดแล้ว เอาให้หมดเลย มาวัดดูฟิวส์นะครับถ้าฟิวส์ไม่ขาดก็แสดงว่า ขดลวดขาดนะ ลวดขาดก็คือจบครับ หาฟิวส์ของมันนะ ครับฟิวส์ตัวนี้นะขาวๆนี่เห็นไหม ฟิวส์ ผมก็จะมาวัดดู ถอดออกเลยนะครับนี่ มิเตอร์เห็นไหมครับมิเตอร์ ดูนะครับเพื่อนๆสังเกตเข็มมิเตอร์นะครับ วัดเลย ขาดก็คือเรียบร้อยอ๋อไม่ขาดนะครับ ไม่ขาด ไม่ขาดนะครับไม่ขาดก็แสดงว่า วัดเกียร์หนึ่งเกียร์สอง ทำไมมัน ฟิวไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดเราก็ใส่กลับ ก็ลืมไปว่าจะลืม รื้อไอ้นั่นดูรื้อ สวิตช์ดู ถ้าไม่ลืมเราก็จะได้ไปวัดทำที่สวิตช์นู่นจะได้ไม่ต้องรื้อมาถึงนี่นะครับ ความสะเพร่าของผม โอเคครับหาเทปไทยมารัดก่อน หายไปไหนหมดแล้วไม่รู้ ได้มาเส้นหนึ่งแล้ว รัดเอาไว้ก่อนนะครับ โอเค สรุปว่า ฟิวไม่ขาดนะครับ เมื่อฟิวไม่ขาด ก็เราก็จะไปไล่ย้อนหลังกลับไปนะครับกลับไปทางด้านนี้ ทางด้านสายนี้นะครับสายขาดหรือเปล่า ด้านสาย ผมก็จะประกอบตัวนี้กลับไปก่อน ก่อนที่จะประกอบก็หยอดน้ำมันสักหน่อยนะ มันนี่ใช้น้ำมันอะไรก็ได้นะครับเป็นน้ำมันจักรก็ได้ น้ำมันรถเครื่องก็ได้นะครับน้ำมันเครื่อง ผมก็เลือกใช้น้ำมันรถเครื่องน้ำมันเครื่อง ใส่น็อตเข้าไป เดี๋ยวผมไปหาเคปท้ายอีกเส้นหนึ่ง ก็ได้ทำการเอา สายรัดไปแล้วนะครับสายรัดนั่นแหละครับพูดง่ายๆก็เอาสายรัดรัด ตรงที่ผมตัดเรียบร้อยแล้ว นี่ผมก็จะมาประกอบ ใส่น็อตเข้าไปก่อน เรายังไม่รู้นะครับว่าขดลวดมันขาดไหม เพราะเราต้องรื้อ ย้อนกลับไปทางด้านโน้นนะครับ ย้อนกลับไป ทางด้านโน้น เราไม่รู้ว่าลวดมันขาดหรือเปล่า ตรงไหนวะ คอมันแข็งครับดูตัวนี้ โอเคเมื่อเราประกอบให้มันเข้าที่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เคาะ ให้มันเข้าที่ มันลื่น ทีนี้เราก็จะมาไล่หา ต้นตอมันนะครับว่าทำไมมันถึงไม่ วัดลวดไม่ขึ้นนะครับเราก็จะมาถอดทางด้านนี้เลย ทางด้านหลังนี่ สายมันขาดหรือเปล่าหรือว่า อะไรมันขาดทำไมมัน เราก็จะได้รู้กันว่า ลวดขาดหรือว่าสายไฟขาด ไล่ทาง ย้อนหลังไปเลยนะครับ ถอดน็อตออกหมดทุกตัวแล้ว ฟ้า โอ้ มาตรฐานแท้ ครอบไว้เลย ไม่ค่อยได้เจอนะครับแบบนี้ ไม่ค่อยได้เจอนะที่ว่ามันเอาในครอบไว้เนี่ย ส่วนมากมันจะเปื่อย เอาละครับ เมื่อเราถอดครอบออกมาแล้ว เราก็จะมาวัดดูกันว่า มันเป็นที่ เช็คที่สายไฟก่อนนะครับ สังเกตเข็มมิเตอร์นะผมจะวัดทีละเส้น วัดเส้นนี้ก่อน ไม่ขึ้นนะกลับด้านมานี่ ขึ้นก็แสดงว่าสายไม่ขาดนะ ด้านมาทางด้านนี้ จิ้มเข้าไปนี่ จิ้มเข้าไปแรงๆ ขึ้น ขึ้นนี่ ขึ้นก็แสดงว่า ไอ้นี่ไม่เสียนะ สวิตช์ เนี่ยมันไม่ขึ้นนะ ฟิวขาดนะ ขวดลวดขาดแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะผมว่า จบครับงานนี้ จบ มอเตอร์ขาดมอเตอร์เสีย มอเตอร์เสียแล้วก็ ประกอบคืนลูกค้านะครับทำอะไรไม่ได้ วัดดู เกียร์ต่อเกียร์ดูนะครับ ขนาดเกียร์ต่อเกียร์ยังไม่ขึ้นเลย ยังไม่ขึ้นเลย จะขาดอะไรขนาดนั้น ก็จบกระบวนความ บอกว่าขาดแถวนี้นะ ไม่น่าขาด หมดลวดนะครับงานนี้ ไป คืนลูกค้า ทำอะไรไม่ได้แล้ว ลูกค้าซื้อใหม่ แบบนี้แหละครับของจีนนี่เป็นแบบนี้แหละ ทองแดง 60% ปีเนียม 40% ใช้ไม่ถึง2 ปีก็ เลี่ยงไปแล้ว นี่คือ ของจีน เครื่องจีน ประหยัดต้นทุน แต่ไม่ได้คุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นทีวี พัดลมตู้เย็น เครื่องซักผ้าอะไรพวกนี้แต่เป็นของจีนนะ มากจะไม่ค่อยได้คุณภาพ ยิ่งเป็นทีวีจอแบน ทุกวันนี้ดูได้แค่2 ปี จอเสียแล้ว พอจอเสียเขาก็ไม่ซ่อมแล้ว โอเคครับ อ้าว ลืมใส่ไอ้ตัวนี้ของเขาไม่เอาแล้วขี้เกียจรื้อ ขอบคุณเพื่อน FC ทุกคนเพื่อนช่างทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ กดติดตาม กดข่ากดตะไคร้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีแรงบันดาลใจทำคลิปต่อๆไปข้างหน้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ผลิตใหม่ ค่ะ